อ่ะทีนี้ ก่อนอื่นมาเรื่องเหรียญนะครับเหรียญ เพื่อนๆเคยเห็นเหรียญหนึ่งบาทอย่างนี้ใช่ไหมครับ นี่เหรียญหนึ่งบาท ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เป็นเหรียญหายากนะครับเพราะว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญช่อฟ้ายาว นะฮะจำนวนการผลิตเหรียญในปีสอง อ่าเหรียญรุ่นเล็กเนี่ย ผลิตครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เนี่ยจำนวนผลิตทั้งสิ้น สี่ล้านเหรียญ สี่ล้านเหรียญเอง แต่ จะมีช่อฟ้ายาวกับช่อฟ้าสั้นซึ่งช่อฟ้าสั้นเนี่ย นะครับ จะมีจำนวนผลิตมากกว่าแล้วต่อมามีการแก้ไขบล็อกแม่พิมพ์ก็จะเป็นช่อฟ้ายาว นะครับอย่างเงี้ยช่อฟ้ายาว จะมีมูลค่าทางการสะสมเนี่ยอยู่ที่ประมาณเหรียญละ หนึ่งพัน บาทต้นๆนะครับขึ้นอยู่กับสภาพความสวยงาม นะครับแนวพลิกเหรียญก็จากบนลงล่าง เห็นไหมครับ เป็นเหรียญรูปพระบรมฉายาลักษณ์รัชกาลที่เก้าผินพระพักตร์ข้างนะครับ เหรียญนี้เนี่ยถ้าเพื่อนๆมีนะ สภาพสวยๆไม่ผ่านใช้นะราคามันมันจะมากกว่า หนึ่งพัน บาท นะครับ แต่สภาพของอย่างนี้เนี่ยก็จะจะอยู่ที่ประมาณแปดร้อยอ่ะถึงพันหนึ่งได้นะครับเรียกราคาได้นะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้แล้วทีนี้ ผมจะมีอีกเหรียญหนึ่งนะครับอีกเหรียญหนึ่งให้เพื่อนๆได้ดูว่า เอ้ยทำไมเราต้องมาเรียนรู้เรื่องของ เหรียญ ในเหรียญ ในเหรียญกระสาบเนี่ย มันจะมีกระบวนการผลิตที่เรียกว่าการผลิตแบบ เครื่องจักรโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ พอมีการผลิตแบบเครื่องจักรอุตสาหกรรมเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่า กระบวนการผลิตเนี่ย เห็นไหมครับว่ามีการปั๊มซ้อน ปั๊มซ้ำแบบนี้ ปั๊มซ้ำแบบนี้ถ้าเป็นเหรียญของอเมริกาเนี่ยจะเป็นเหรียญที่มีราคาสูงมากเลยโดยเฉพาะในเหรียญหนึ่งเซน นะครับราคาเขาจะขึ้นไป เขาเรียกว่า double die observer อย่างเงี้ย นะ double die observer ก็คือว่า ด้านหน้า นะมีการปั๊มซ้ำตัวหนังสือเห็นไหมครับเพื่อนๆจะเห็นว่าตัวหนังสือมีการปั๊มซ้ำอย่างเงี้ย ถ้าเป็นเหรียญต่างประเทศเหรียญอเมริกาเนี่ยเหรียญแบบนี้เนี่ยมันจะทะลุไปอยู่ที่ประมาณ ห้า ห้าร้อยเหรียญถึง หนึ่งพัน เหรียญนะครับ แต่ต้องเป็นเหรียญที่ไปผ่านเกรดของ พี ซี จี เอส หรือไม่ก็ เอ็น จี ซี นะครับอยู่ในตลับ เห็นไหมครับว่า เห็นไหม ตัวหนังสือมันจะ ขยื่นขยื่น นะครับ ซึ่งเราเราจะเห็นลักษณะนี้มันคือลักษณะของ machine error นะครับ ทีนี้มันไม่ได้ขยื่นเฉพาะด้านหน้าอย่างเดียว ด้านหลังก็ขยื่นด้วย อ่าฮะทีนี้เห็นไหมครับว่าการขยื่นของเขา ประเทศไทยก็จะมีตัวปอปลาซ้อนสองตัวพศสองห้าสามเจ็ดก็จะซ้อนซ้อนกันนะครับ แล้วก็ ช่อฟ้า เห็นช่อฟ้าใช่ไหมครับ ช่อฟ้าก็มีมีหางหง ซ้อนซ้อนอยู่ใช่ไหมครับ เหรียญอย่างนี้เนี่ยถ้าเพื่อนๆเจอเนี่ย ให้เก็บคัดแยกต่างหากนะครับ เพราะว่าเป็นเหรียญที่มีมูลค่ามีราคา